สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ เกี่ยวข้าวล้มมาหลายวันนะครับวันนี้เจอข้าวยืน ช่างบอยเจอข้าวยืนแปลงนี้12 ไร่3 งาน ลงงานเมื่อตอน เที่ยง นะครับรถเล็กนะครับม้าแดง จะเสร็จแล้ว เหลือแค่ประมาณ 2-3 ไร่ครับ โอ้โหช่างบอยเจอข้าวยืนเนี่ยดันกระจายเลยครับ หลังจากที่เจอข้าวล้มมาเป็นอาทิตย์พี่น้อง ข้าวล้มแต่แปลงใหญ่ก็ได้งานอยู่นะสเตอร์ท่อนหน้าหมดนะครับตัวขับชุดหัวเกี่ยว พอมันสึกปุ๊บมันดิ้น เนี่ยฝีมือช่างบอยทั้งสองเลยเนี่ย แตกหมดเลย ด้านหน้าจมครับข้างล่างหลุดถอยเหยียบ มีสายรายงานว่ามีหนูครับ รอชม โอ้โหเจอข้าวยืนนี่ดันกระจายเลยพี่น้อง เจ้ามาแดง วิ่งกระฉูด <laughs> อายุก็5 ปีแล้วครับมาแดงครับ ปีนี้งวดสุดท้าย 300,000พี่น้อง 300,000โอ้ย เล่นรถเกี่ยวสนุกครับถ้ารถมีงวดก็เหนื่อยหน่อยแต่ถ้าหมดงวดเมื่อไหร่ก็สบายนะ เหมือนจะมีหนูครับแปลงนี้ เสียงที่ดังเป็นเสียงสเตอร์นะครับสเตอร์มันหมดพอมันหมดปุ๊บมันกัดกับโซ่ ก็ดังประมาณนั้นถือว่าดังไม่มากครับ เดี๋ยวเสร็จแปลงนี้ก็ลง แปลงข้างๆครับ8 ไร่ครับเนาะ ล้มๆยืนๆข้าวเริ่มจะกรอบแล้วครับเกี่ยวได้ ช่างบอยครับ เปลือยหน้าเลยครับไม่มีคลุม ดูลักษณะการขับช่างบอยนี่จะเป็นคนจริงจังนะครับดูท่าทาง ได้การ ปีนี้ถือว่าจ้วนนะครับรถเจ้าม้าแดงก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมาย เมื่อวานเจอข้าวยืน ข้าวยืนไม่มีครับเจอข้าวล้ม13ไร่13โอ้ข้าวล้ม14ไร่บวกอีก6ไร่ ไม่ไปเลยครับดันไม่ไปเลย สายพานแล้วไอ้ตู้นวดครับ มันหย่อน พอมันหย่อนมันไม่มีกำลังที่จะไปฉุดหัวเกี่ยวเพราะว่าสายพานตัวดึงหัวเกี่ยวชุดนี้มันมาจาก ไอ้สายพานพัดลมตู้นวดครับ ตัวนั้นหย่อนคือจบ เมื่อคืนวิเคราะห์ครับหรือวิจัย ก็เจอแก้ไขแล้วก็ถือว่าจวดครับ ผมว่ามีหนูแน่นอนครับแปลงนี้ เจสีเจสี ไปกินข้าวก่อน ไปกินข้าวไปกินข้าว เปลี่ยนนี้ได้ล้อใหม่ครับข้างซ้าย 18,000ปีหน้าน่าจะใส่ฝาครอบทั้งหมดครับเพราะว่าฝาครอบแตกหมดแล้ว เอา ข้าวก็เต็มหนูก็จะออกครับ รุด มีคนถามมาเยอะครับระหว่างยันมากับคูโบต้าเนี่ยอันไหนจวดกว่ากัน ผมบอกได้คำเดียวครับว่า มาลองดูเองครับถ้าผมบอกไปจะหาว่าคุยแต่ถ้าเปรียบเทียบเรื่องคุณภาพแล้วก็ชิ้นงานแล้วก็ความทนทานเนี่ย ผมยกให้ม้าแดงเลยครับยันมาครับ ทน คูโบต้า ดีอย่างหนึ่งอะไรเยอะครับ ฝากหลวงพ่อไปซื้อยังซื้อถูกเลยครับคูโบต้า มันเยอะจัด <laughs> โอ้ยันมาซื้อมา3 ปีแรกครับผมงมเลยครับเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์โซนบ้านผมมียันมาคันแรกคันเดียวครับ ผมซื้อก่อนเขา แล้วก็บริษัทนี้มันไม่มีอะไร ไออะไรนะเขาเรียกไม่มีคู่มือไม่มีสมุด part ให้ดูนะครับ ผมก็เลย ลองผิดลองถูก เฮ้ยขับมาไปดูอะไรเขา ตอนนี้ก็ถือว่าก็ไม่เก่งครับพอรู้พอแก้ไขได้ พอแก้ไขได้ ไม่มีหนู เสียใจ ก็เหลืออีกประมาณ1 ไร่ได้ครับ แต่ผมจะกลับไปลงนาลอกครับฝั่งนี้ประมาณเกือบ2 ไร่นาลอก โอ้ย เมื่อคืนไม่ได้นอนครับพอดีเพิ่งตื่นเสียงจะแหบๆหน่อย ตี 3ดึกทุกวันครับตี 1ตี 2ตี 3วันละ30 ไร่ได้อยู่ ถ้าเราสู้ก็ได้ครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับผมไม่มีอะไรมากก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ